เดินหน้าแจกทองกันอย่างถล่มทลายเลยครับกับโชคทองถล่มทับปีที่ 9 กับ AIS มีทั้งทองหมื่นทองแสนและทองล้านนะครับรอแจกกันอย่างมากมายไปดูกติกาได้เลยครับ ลูกค้า AIS One to Call และลูกค้าแบบรายเดือนที่มีค่าโทรทุก 100 บาท สามารถที่จะแลกลุ้นทองได้ 1 สิทธิ์ลุ้นทองง่ายๆเพียงกดดอกจัน 550 ดอกจัน 5 สี่เหลี่ยมโทรออกฟรีตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 พฤศจิกายนนี้ กดลุ้นกันได้ทุกเดือนยิ่งกดมากยิ่งมีสิทธิ์มาก ทุกสัปดาห์จับขึ้นมารับทันที ทองคำมูลค่า 10,000 บาท และสามารถเลือกหมวดคำถามอุ่นใจ เพื่อตอบคำถามลุ้นทองคำเพิ่มเติม โดยตอบถูก 2 ข้อ ทองคำจะเปลี่ยนเป็นมูลค่า 50,000 บาท ถ้าถูกทั้ง 3 ข้อ ทองคำจะเปลี่ยนเป็นมูลค่า 100,000 บาท และพิเศษสุดๆ ทุกวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนจับขึ้นมารับทันที ทองคำมูลค่า 100,000 บาท และสามารถที่จะเลือกหมวดคำถามอุ่นใจ เพื่อตอบคำถามลุ้นทองคำเพิ่มเติม โดยตอบถูก 2 ข้อ ทองคำจะเปลี่ยนเป็นมูลค่า 500,000 บาท ถ้าถูกทั้ง 3 ข้อ ทองคำจะเปลี่ยนเป็นมูลค่า 1 ล้านบาท เห็นไหมล่ะครับว่า AIS นะฮะแจกทองง่ายมากๆเลยครับ ขอเชิญพี่กุ้งนะครับ มอบโชคให้กับผู้โชคดีได้เลยครับ มาเลยฮะ เอาหรือยังพร้อมหรือยังอ้าวมาพร้อมแล้วนะครับโกยเลย มาเลยครับ จะมอบโชคแล้วครับพี่กุ้งครับ โอเคเอาโกยโกยไปเลยลึกๆลึกๆโอเค เรียบร้อยนะครับ มาแล้วฮะ
นี่เลยค่ะ
หมายเลขผู้โชคดีครับอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วทีมงานติดต่อกลับด่วนเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ
โชคดีแล้วนะนาวินนะ
ครับผม
ได้ยินพี่กิตเปล่า
ได้ยินครับ
โอเค นาวินเดี๋ยวอธิบายก่อนตอนนี้นาวินได้ 10,000 แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรวมพลังกันนาวินสติต้องมาจะเปลี่ยนให้เป็น
ครับ
100,000 ให้ได้นะครับกติกาง่ายมากเลยเราจะมีหมวดให้เลือกใน3หมวดด้วยกันอุ่นใจพากินอุ่นใจพาเที่ยวอุ่นใจพาช็อป
ครับ ครับ ครับ
นาวินเลือกเลย
ครับ พากินครับ
พากินนะ
ครับ
ชอบกินไหม
ชอบครับ
ผักชอบกินป่ะกินผักชอบป่ะ
ชอบครับ
ฟังให้ดีนาวิน เตรียมตัวนะครับ ลูกชิ้นทำมาจากอะไรได้บ้างครับ
หมูไก่ปลา
โอ๊ย ข้อแรกนะครับหมูใช่ไหมครับถูกนะครับนาวิน ไก่นะครับ ถูกนะครับ แล้วก็ปลานะครับปลา ถูกนะครับ100,000ครับ นาวิน
ครับ
หัวใจวายไปแล้วเปล่านาวิน
โอ้โหตื่นเต้นครับ
โอ้โห นาวินเป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีใจมากครับไทย AIS มาตั้งแต่จำความได้เบอร์แรกเครื่องแรกเขา AIS เลย
ขอบคุณนะครับนาวินครับ
ครับผม
แสดงความยินดีด้วยนะครับ love love
ครับผม
love love แก้วมากนาวินรับไปเลยครับทองคำมูลค่า
ครับ
100,000 บาท แจกทองง่ายๆเลยนะครับกดลุ้นเข้ามาได้เลยดอกจัน550ดอกจัน5สี่เหลี่ยมโทรออกฟรีนะฮะสมัครได้จนถึง15พฤศจิกายนนี้ครับ
กดลุ้นทองกันได้ทุกเดือนนะคะ
ยิ่งกดมากก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นทองมากนะฮะขอให้ทุกคนโชคดีครับโชคทองถล่มทับปีที่ 9 กับ AIS